อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย บรรดาพระศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดต่างๆมีจะมากเป็นที่สุดเลย ถ้าหากพิษณุโลกก็ พระพุทธชินราช ถ้าหากว่าเชียงใหม่พระธาตุดอยสุเทพพระพุทธสีหิงค์ ถ้าหากวัดไตรมิตรวิทยารามพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หากว่ากรุงเทพมหานคร ก็ พระแก้วมรกตดังกล่าว แต่ถ้าหากว่าอุดรธานีนู้น ต้องมีหลวงปู่นาคหลวงพ่อนาค หลวงพ่อนาคเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ประจำจังหวัดอุดรเป็นพระไม่ใหญ่ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์ เห็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชระคุณาภรณ์ ถ้าหากว่ามีทุกข์อะไร ท่านก็จะมี ไปกราบ หลวงพ่อนาคจุดธูปหลวงพ่อนาคนั่งสมาธิแล้วก็อธิษฐาน หลวงพ่อ โลกจะทำเกี่ยวกับเรื่องของศาลาการประเรียน โลกจะทำเกี่ยวกับเรื่องการต่อเติม โลกจะทำเกี่ยวกับเรื่องการปฏิสังขรณ์ ไม่ว่าจะเป็นศาลาเมรุหรือว่าเมรุก็ดี ไม่ว่าจะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมศาลาการประเรียนก็ดี ก็บอกหลวงพ่อนาค เดี๋ยวก็จะมีคนเอาปัจจัยมาร่วมมาทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ทำวัดให้สวยงาม ทำวัดให้เรียบร้อย ใจของท่านมีแต่หลวงพ่อนาคเสมอ ครามีความอึดอัดขัดเคืองเป็นทุกข์คาใด ก็ไปบอกหลวงพ่อนาค ไม่นานก็จะสำเร็จดังที่ปรารถนา เพราะฉะนั้นหลวงพ่อนาค จึงเป็นผู้จึงเป็น พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานี เป็นที่สุด แม้กระทั่งเสียงอีสาน นกน้อยเสียงอีสาน จะไปเปิดการแสดงที่ไหน หรือปิดการแสดงเมื่อไหร่ ก็ต้องไปรำถวายหลวงพ่อนาคเสมอเสมอ ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนาค ทำให้มีงานทั้งปี ไม่เคยขาด มีงานตลอดทั้งปี จากวันนี้เป็นวันนั้นจากวันนั้นตลอดทั้งปีเลย งานไม่เคยขาดดังกล่าว หลวงพ่อนาค เป็นที่เคารพเป็นที่บูชาเป็นที่สักการะ ของชาวจังหวัดอุดรธานี นั่นก็คือวัดมัชฌิมาวาส ว่ากันว่า วัดมัชฌิมาวาสอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง ตำบลนี้สถานที่แห่งนี้ มี ต้น มะเขือพวงใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดมากเลย ใหญ่เท่ากับกระดุมเกวียน สามารถไปตั้ง เพื่อทำเป็นสถานที่ทานอาหาร เพราะความใหญ่ของต้น มะเขือพวงดังกล่าว ขอวันนี้เป็นวัน พุทธาภิเษก รูปหล่อ รูปเหมือน หลวงพ่อนาค ขอความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนาคจงปกป้องคุ้มครองรักษาให้ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีแต่ความสุขกายมีแต่ความสุขใจ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดกับผู้บูชาหลวงปู่นาคหลวงพ่อนาคด้วยเทอญ